หนึ่งในทีมที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่กับ Portland Trail Blazers ทีมที่เจอปัญหาสารพัดทั้งนักกีฬาที่บาดเจ็บ การ draft ที่ผิดพลาด และตัวผู้เล่นที่มีปัญหา แต่ท่ามกลางปัญหาทั้งหมด ทีมก็ถือว่าประสบความสำเร็จและผลิตตำนานออกมาอยู่บ้าง อย่างบิลวอลตันที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ได้ในปี 1977 ซึ่งเป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของทีม ทว่าเมื่อพูดถึง Trail Blazers อีกหนึ่งรายชื่อที่หลายคนมักจะนึกถึงกันคงจะเป็น Clyde Drexler ชายที่อาจจะไม่หวือหวามากนัก แต่ถ้าพูดถึงความเป็นตำนาน Clyde Drexler ก็สมควรแก่การเอ่ยถึง แม้ความหวังที่มอบให้กับชาวพอร์ตแลนด์ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ความหวังนั้นก็ช่างสวยงามเหลือเกิน และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในจอม dunk ของลีกที่ชื่อ Clyde Drexler
With the first pick, NBA Draft.
Bang! Stockton sends the Utah Jazz to the NBA Finals.
Iguodala to Curry, back to Iguodala.
Up for the layup. Oh, blocked by James.
Three-pointer.
Bang! Tie game with 5 seconds. Oh, he just shut the gravity. Wow! Through the foul. Wow! Oh, powerhouse, JD.
บิลวอลตันถือเป็นเสาหลักที่ช่วยให้ทีมน้องใหม่อย่าง Portland Trail Blazers มีความหวัง จากการที่พาทีมคว้าแชมป์ได้ในปี 1977 แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปี เขาก็ต้องย้ายออกจาก Trail Blazers ไป เนื่องจากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าตลอดเวลา หลังจากปี 1980 Portland Trail Blazers ก็ไม่ได้เข้าใกล้กับคำว่าแชมป์อีกเลย แม้จะมีสถิติที่ชนะได้มากกว่า 40 เกม แต่ในรอบเพย์ออฟพวกเขาก็ได้แค่เข้าร่วมและตกรอบไปเพียงเท่านั้น ซึ่งนั่นมีสาเหตุมาจากการครองฝั่งตะวันตกของ Los Angeles Lakers และตลอดทั้งทศวรรษ 1980 Portland Trail Blazers ไม่ได้มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันและน่าจดจำเลย ทว่าในช่วงปี 1983 ทีมก็ได้ประสบความสำเร็จในการ draft ตัวผู้เล่น Portland Trail Blazers ได้เลือกเด็กหนุ่มจาก University of Houston นามว่า Clyde Drexler ในอันดับที่ 14 Clyde Drexler เริ่มต้นอาชีพได้ไม่ดีเท่าไหร่ แม้จะได้ลงเล่นทั้ง 82 เกมในปีแรก แต่ผลงานเฉลี่ยกลับทำได้เพียงแค่ 7.7 คะแนน 2.9 รีบาวด์และ 1.9 แอสซิสต์ เหมือนจะแย่ แต่หลังจากนั้น Drexler ก็ได้รับบทบาทมากขึ้น และโชว์ผลงานดีขึ้นตามลำดับ จนสามารถติดทีมออลสตาร์ครั้งแรกได้ในปี 1986 หลังจากนั้นทีมก็ได้พยายามเลือกผู้เล่นเข้ามาเสริมให้ทีมครบเครื่องมากขึ้น ทั้ง draft อันดับ 2 ปี 1984 อย่างแซมโบวีและ draft อันดับ 24 ปี 1986 อย่างอาวิดัสซาโบนิส ทว่าเหมือน Portland Trail Blazers โดนคำสาปให้ทีมประสบความสำเร็จ เพราะทั้งสองความหวังที่จะมาช่วย Clyde Drexler กลับประสบปัญหาหลายอย่างจนไม่สามารถทำให้ทีมดีขึ้นได้ นั่นจึงส่งผลให้ Clyde Drexler ต้องแบกทีมต่อไป แม้จะมี draft อันดับ 24 ปี 1985 อย่างเทอร์รี่พอตเตอร์ แต่ Clyde Drexler ก็สู้ 2 อำนาจฝั่งตะวันตกอย่าง LA Lakers และ Houston Rockets ไม่ไหว ทำให้ตลอดช่วงทศวรรษ 1980 Clyde Drexler ไม่สามารถแบกทีมผ่านเข้าสู่รอบ 2 ของ Playoff ได้เลยสักครั้ง ส่วนในเรื่องผลงานส่วนตัว Drexler ติด All Star เพียงแค่ 3 ปี และติด All NBA Second Team ปี 1988 ด้วยผลงานเพียงแค่นี้ใครจะไปคาดคิดว่า Clyde Drexler จะเป็นคนที่พาทีมประสบความสำเร็จ 1990 Clyde Drexler ประสานงานกับเทอร์รี่พอตเตอร์และเจอโรมเคอร์ซี่พา Portland Trail Blazers ชนะได้มากถึง 59 เกม และเข้าเพย์ออฟด้วยการเป็นที่ 3 ของฝั่งตะวันตก พวกเขาเขี่ยดัลลัสแมฟเวริกส์ร่วงไปในรอบแรก เขี่ยซานแอนโทนิโอสเปอร์ร่วงไปในรอบที่ 2 และตบฟินิกซ์ซันร่วงไปในรอบชิงสาย กว่า 13 ปีนับตั้งแต่ 1977 ที่ Portland Trail Blazers ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิง NBA Final ได้ บัดนี้ความหวังใหม่ได้ถูกกอบกู้โดยชายที่ชื่อ Clyde Drexler และพวกเขาก็พร้อมที่จะรับตำแหน่งแชมป์ของปีไป ทว่าในฝั่งตะวันออก ทีมที่พวกเขาต้องไปเจอดันเป็นแชมป์เก่าอย่าง Bad Boy Detroit Pistons Detroit Pistons เข้าชิงได้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และเพิ่งคว้าแชมป์มาในปีก่อน ในปีนี้พวกเขาก็ยังแข็งแกร่งเกินที่จะมีทีมไหนต่อกรได้ นั่นเองส่งผลให้ Clyde Drexler พลาดโอกาสในการคว้าแชมป์แรกในชีวิตไป แม้จะพลาดแชมป์แต่ก็ไม่เป็นไร 1991 Clyde Drexler นำทีมชนะได้มากถึง 63 เกม ซึ่งมากที่สุดในปีนั้น และพวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์ แต่ผลที่ออกมาดันผิดคาด แม้จะเข้าสู่รอบชิงสายได้ แต่ Portland Trail Blazers กลับไปแพ้ในรอบชิงสายให้กับ LA Lakers 1992 นี่คือปีที่ดีที่สุดในชีวิตของ Clyde Drexler เลยก็ว่าได้ เพราะตลอดอาชีพเขาติด All NBA First Team เพียงแค่ปีนี้ปีเดียว แถมในปีนี้เขาได้คะแนนการโหวตรางวัล MVP เป็นอันดับที่ 2 รองจากไมเคิลจอร์แดน ยังไม่พอแค่นั้น Clyde Drexler ยังแบกทีมจนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งที่ 2 ของอาชีพ แต่ด้วยที่ 1992 ไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่อยู่ในช่วงพีค ไมเคิลจอร์แดนที่กำลังพุ่งก็เอาชนะ Portland Trail Blazers และคว้าแชมป์เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ผิดหวังซ้ำๆ คู่แข่งที่แข็งแกร่ง และองค์ประกอบทีมที่ไม่ดีพอ นี่คือสิ่งที่ Clyde Drexler ต้องเจอตลอดการเล่นให้กับทีม Portland Trail Blazers แม้จะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ แต่เขาก็ไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ และส่งผลให้เขาต้องขึ้นเป็นราชาไร้แหวนคนต่อไป ทว่า 1995 Clyde Drexler ตัดสินใจขอเทรดออกจากทีม ด้วยเหตุผลองค์ประกอบทีมที่ไม่ดีพอต่อการคว้าแชมป์ สุดท้ายเขาก็ถูกเทรดออกจากทีมสมใจ และทีมที่เขาย้ายไปคือ Houston Rockets การย้ายมาทีมนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะเจาะมาก เนื่องด้วยทีมมีรุ่นน้องที่เคยเล่นด้วยกันใน University of Houston อย่างฮาคีมโฮราจวอน ด้วยปัจจัยนี้เองทำให้ Houston Rockets ที่เสริม Clyde Drexler เข้าไปจึงดูครบเครื่องมากขึ้น แม้จะเข้าสู่เพย์ออฟด้วยอันดับที่ 6 ซึ่งถือว่าต่ำมากสำหรับการลุ้นแชมป์ แต่ Houston Rockets ก็ยังถือดีกรีการเป็นแชมป์เก่าอยู่ เมื่อเข้าสู่เพย์ออฟ Houston Rockets ดันกลายเป็นทีมเต็งแชมป์ไปซะอย่างนั้น พวกเขาเอาชนะหลายทีมและโกงความตายด้วยการ comeback จากการโดนนำ3-1 ในรอบ 2 จนสุดท้ายพวกเขาก็ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และลุ้นแชมป์ที่ 2 กับทีม Orlando Magic Orlando Magic เข้ามาด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของฝั่งตะวันออก และยังถือได้ว่าสดใหม่มากๆ เพราะด้วยการประสานงานของชาคิลโอนิลและเพนนีฮาร์ดอเวย์ ในปีนี้จึงเป็นการแย่งชิงแชมป์ระหว่างทีมรุ่นใหม่ไฟแรงกับทีมรุ่นเก่าแต่เก๋าเกม สุดท้ายด้วยความอ่อนประสบการณ์ Orlando Magic ก็พ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ และส่งผลให้ Houston Rockets คว้าแชมป์เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน สุดท้าย Clyde Drexler ก็ได้ทำลายคำสาปการเป็นราชาไร้แหวนสักที เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว และไม่มีอะไรค้างคาอีกต่อไป Clyde Drexler ประกาศ retire ในวัย 35 ปีกับทีม Houston Rockets ตลอดอาชีพทั้ง 15 ฤดูกาล เขาไม่เคยพลาดเพย์ออฟเลยแม้แต่ปีเดียว แถมในตอนที่เขา retire เขายังกลายเป็นเพียง 3 คนในประวัติศาสตร์ที่มีผลงานตลอดอาชีพ 20,000 คะแนน 6,000 rebound และ 6,000 แอสซิสต์เคียงคู่ตำนานอย่างออสการ์โรเบิร์ตสันและจอห์นฮาร์บลิเชก ความเป็นตำนานของเขาไม่ได้วัดกันที่แหวนแชมป์หรือรางวัลติดมือ แต่ความเป็น Clyde Drexler ต่างหากที่ทำให้เขาเป็นตำนาน การที่เขาได้แบกความหวังของทีมที่อาภัพโชคอย่าง Portland Trail Blazers และการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน Houston Rockets สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาได้รับเกียรติในการ retire หมายเลข 22 บนหลังของเขา ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า ต่อไปแม้จะมีผู้เล่นสักกี่คนเข้ามา เบอร์ 22 ของ Trail Blazers และ Rockets จะไม่มีใครมาแทนได้ หรือแม้แต่ใน NBA Clyde Drexler ก็ยังคงจะเป็นตำนานสืบต่อไป และไม่มีวันลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของกีฬาที่ชื่อบาสเกตบอล